สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Balance Perception สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ When you speak this way, the universe works its magic หรือถ้าแปลชื่อคลิปเป็นภาษาไทยก็คือ เมื่อคุณพูดแบบนี้ จักรวาลจะใช้เวทมนต์ของตัวเอง เรามาเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับ ภาษาเป็นสิ่งที่มากกว่าเครื่องมือเพื่อการสื่อสาร มันเป็นพาหนะที่ทรงพลังสำหรับการใช้จิตดลบันดาลความเป็นจริง รวมทั้งได้ส่งอิทธิพลต่อโลกรอบตัวเรา คำพูดเป็นสิ่งที่นำพาซึ่งพลังงาน เจตนารมณ์และการสั่นสะเทือน ที่จะมาหล่อหลอมประสบการณ์ และปฏิสัมพันธ์ของเรา เมื่อเราพูดในแบบที่สอดคล้องกับหลักการของจักรวาล เราได้เปิดประตูไปสู่เวทมนต์อันล้ำลึก อันจะทำให้เราสามารถร่วมสร้างความเป็นจริงกับจักรวาลได้ ต่อไปนี้เราจะมาเจาะลึกถึงพลังลึกลับของภาษา และวิธีการพูดด้วยเจตนารมณ์ การสำนึกรู้คุณ และความรักที่สามารถปลดล็อกความมหัศจรรย์ของจักรวาลได้ พลังแห่งคำพูด คำพูดไม่ได้เป็นเพียงองค์ประกอบธรรมดาของการสื่อสารเท่านั้น แต่ยังเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่สามารถส่งอิทธิพลต่อความคิด อารมณ์และการกระทำของเราด้วย มีภูมิปัญญาโบราณของหลากหลายวัฒนธรรม และประเพณีทางจิตวิญญาณ ที่บ่งบอกถึงพลังการเปลี่ยนแปลงด้วยคำพูด จากบทสวดอันศักดิ์สิทธิ์ในวัฒนธรรมตะวันออก สู่พลังการอธิษฐานในกลุ่มศาสนาอับราฮัม คำพูดเป็นสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือสำหรับการวิงวอนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแทรกแซงอยู่เสมอ รวมทั้งช่วยดลบันดาลสิ่งที่ปรารถนา โดยเฉพาะในสาขาควอนตัมฟิสิกส์และจิตวิทยาที่ได้เริ่มยืนยันความเข้าใจโบราณในเรื่องของพลังแห่งคำพูด การศึกษาในสาขาจิตวิทยาเชิงบวกได้แสดงให้เห็นว่า การใช้คำพูดย้ำจิต และการพูดกับตัวเองในแง่บวก สามารถส่งผลกระทบอย่างมีนัยยะสำคัญต่อสุขภาพจิต และความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวม ผ่านทางแนวความคิดเรื่องผลกระทบของผู้สังเกตที่ระบุว่าเจตนารมณ์และการรับรู้สามารถส่งอิทธิพลต่อความเป็นจริงทางกายภาพ ทุกสิ่งในจักรวาลรวมทั้งคำพูดของเรานั้น มีการสั่นสะเทือนเป็นความถี่ในแบบเฉพาะ คำพูดเชิงบวกเช่น ความรัก การสำนึกรู้คุณ และความสงบสุข มีพลังการสั่นสะเทือนในระดับสูง ที่สามารถช่วยยกระดับจิตวิญญาณของเรา รวมไปถึงคนที่อยู่รอบข้างเราด้วย ในทางกลับกัน คำพูดเชิงลบ เช่น ความเกลียดชัง ความกลัวและความโกรธ มีการสั่นสะเทือนในระดับต่ำ และสามารถดึงพลังงานของเราลงมาได้ ด้วยการเลือกสรรคำพูดของเราอย่างระมัดระวัง เราสามารถปรับตัวเองให้สอดคล้องกับความถี่ที่สูงขึ้น จนดึงดูดประสบการณ์และผลลัพธ์ที่เป็นไปในแง่บวก การพูดด้วยเจตนารมณ์ เจตนารมณ์คือพลังงานขับเคลื่อนที่อยู่เบื้องหลังคำพูด เมื่อเราพูดด้วยความตั้งใจที่ชัดเจนในเชิงบวก เราได้สอดคล้องความคิดและการกระทำให้เป็นไปตามผลลัพธ์ที่เราพึงปรารถนา ความสอดคล้องนี้ได้สร้างการสะท้อนกลับอันทรงพลังกับจักรวาล ซึ่งตอบสนองต่อพลังงานที่จดจ่อของเรา การพูดด้วยเจตนารมณ์เกี่ยวข้องกับการมีสติกับคำพูดของตัวเอง และทำให้แน่ใจว่ามันสะท้อนถึงความปรารถนาที่แท้จริง รวมทั้งสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจของเราด้วย การตั้งเจตนารมณ์สามารถทำได้ผ่านการปฏิบัติต่างๆ เช่น การทำสมาธิ การเขียนบันทึก หรือการใช้คำพูดย้ำจิต กุญแจสำคัญก็คือ ต้องมีความจำเพาะเจาะจงและชัดเจน เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการที่จะบรรลุ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะบอกว่า ฉันต้องการที่จะประสบความสำเร็จ คุณอาจพูดว่า ฉันตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของฉัน ด้วยการใช้พรสวรรค์และทักษะอย่างเต็มศักยภาพ การย้ำจิตเองนั้นสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการใช้จิตดลบันดาล ด้วยการใช้คำพูดเชิงบวกในรูปแบบปัจจุบันแบบซ้ำๆ ที่ระบุถึงเป้าหมายและความปรารถนาของเรา เราได้เสริมพลังให้กับเจตนารมณ์และปรับจิตใต้สำนึกให้สอดคล้องกับจิตสำนึกด้วยแรงบันดาลใจที่มีสติของเรา คำพูดย้ำจิตที่เจาะจงเป็นบวกและพูดในแบบปัจจุบันการเสมือนผลลัพธ์ที่เราต้องการได้กำลังเกิดขึ้นแล้ว ตัวอย่างเช่น ฉันมั่นใจและมีความสามารถในทุกสิ่งที่ฉันทำ หรือฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตของฉัน ภาษาของการสำนึกรู้คุณ การสำนึกรู้คุณเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและโลกรอบตัวเราได้ เมื่อเราพูดด้วยความสำนึกรู้คุณ เรารับรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์และพรอันประเสริฐในชีวิตของตัวเอง เพื่อที่จะสร้างวงจรของผลตอบรับเชิงบวกกับจักรวาล อันแสดงออกถึงการสำนึกรู้คุณที่เปลี่ยนแปลงโฟกัสของเรา จากสิ่งที่เราขาดแคลนไปสู่สิ่งที่เรามีอยู่ ที่ช่วยส่งเสริมความรู้สึกพึงพอใจ และดึงดูดสิ่งที่เป็นประสบการณ์ในแง่บวกมากยิ่งขึ้น การผสมผสานการสำนึกรู้คุณเข้ากับกิจวัตรประจำวันของเรา เป็นสิ่งที่เรียบง่าย แต่ส่งผลกระทบได้อย่างลึกซึ้ง เริ่มต้นวันใหม่ หรือสิ้นสุดวัน โดยการเขียนรายการสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ และการปฏิบัตินี้สามารถทำได้อย่างเงียบๆในใจ เขียนลงไปในสมุดบันทึก หรือพูดออกมาดังๆ สิ่งสำคัญคือคุณต้องจริงใจ และเฉพาะเจาะจงในการแสดงออกของคุณ เช่น แทนที่จะพูดว่า ฉันขอบคุณสำหรับครอบครัว คุณอาจพูดว่า ฉันขอบคุณสำหรับการสนับสนุน และความรักที่ได้รับจากครอบครัว การสำนึกรู้คุณ ส่งผลกระทบแบบละลอกคลื่น ที่เป็นผลเชิงบวก ไม่เพียงแต่กับเราเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคนรอบข้างอีกด้วย เมื่อเราแสดงการสำนึกรู้คุณต่อผู้อื่น เราได้เสริมสร้างความสัมพันธ์ และสร้างวัฒนธรรมของการขอบคุณ พลังงานเชิงบวกนี้ได้แผ่ขยายออกไป อันจะส่งอิทธิพลต่อสภาพแวดล้อม และดึงดูดเหตุผลที่จะทำให้คุณสำนึกรู้คุณได้มากขึ้นอีกด้วย การพูดด้วยความรัก ความรักคือการสั่นสะเทือนที่สูงที่สุดในจักรวาล เมื่อเราพูดด้วยความรัก เราได้ปรับตัวเองให้สอดคล้องกับพลังงานอันทรงพลังนี้ เพื่อส่งเสริมความกลมกลืน ความมีเมตตาและการเชื่อมโยงกัน การพูดด้วยความรักเกี่ยวข้องกับการใช้ถ้อยคำที่ให้กำลังใจ การกระตุ้นและสนับสนุนต่อตัวเองและผู้อื่น การรักตัวเองเป็นพื้นฐานของการพูดคุยด้วยความรัก ด้วยการใช้คำย้ำจิตเชิงบวก เรากำลังเสริมสร้างคุณค่า และปลูกฝังความสัมพันธ์ที่เปี่ยมรักกับตัวเราเอง คำพูดอย่างฉันมีค่าคู่ควรกับความรัก และการเคารพนับถือ หรือฉันยอมรับของขวัญและพรสวรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งสามารถช่วยในการสร้างความภาคภูมิใจและความสงบภายในตัวเอง เมื่อเราพูดคุยกับผู้อื่นด้วยความรัก เราได้สร้างสภาพแวดล้อมแห่งความไว้วางใจ และความเข้าใจ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการฟังอย่างกระตือรือร้น การตอบสนองด้วยความมีเมตตา และภาษาที่แสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจ แม้กระทั่งในการสนทนาในเรื่องที่ยากลำบาก การเข้าหาสถานการณ์ด้วยความรัก สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มีความสร้างสรรค์ และการเป็นบวกมากยิ่งขึ้น คำพูดที่ออกมาจากความรักมีพลังในการเยียวยาบาดแผลทางอารมณ์ และประสานการแบ่งแยก ไม่ว่าจะผ่านคำพูดเชิงขอโทษ การแสดงความขอบคุณ หรือคำพูดเพื่อให้กำลังใจ การพูดคุยด้วยความรัก สามารถซ่อมแซมความสัมพันธ์ รวมทั้งส่งเสริมความรู้สึกของความสามัคคี และการเชื่อมโยงต่อกันด้วย ความมหัศจรรย์ของความเงียบ ในขณะที่คำพูดเป็นสิ่งที่ทรงพลัง ความเงียบเองก็เป็นสิ่งที่ทรงพลังที่ทัดเทียมต่อกัน หรือไม่ก็อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ ความเงียบทำให้เราเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน และจักรวาลในระดับที่ลึกซึ้งกว่า มันได้ก่อเกิดพื้นที่เพื่อการสะท้อนปัญญาญาณและการเติบโตทางจิตวิญญาณ การโอบรับความเงียบ สามารถขยายความสามารถในการรับฟัง รวมทั้งทำความเข้าใจและสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การปฏิบัติเช่น การทำสมาธิและการเจริญสติ ช่วยปลูกฝังความเงียบภายใน ช่วยให้เราปรับจูนเข้าสู่ตัวตนขั้นสูง และจักรวาลของเรา ในช่วงเวลาอันเงียบสงบนี้ เราจะได้รับญาณทัศนะ คำชี้แนะ และแรงบันดาลใจที่อาจเคยจมอยู่กับเสียงอึกทึกในชีวิตประจำวัน การฝึกสมาธิเป็นประจำสามารถเพิ่มประสิทธิภาพความสามารถในการพูดด้วยเจตนารมณ์การสำนึกรู้คุณและความรักเมื่อเราปรับจูนให้เข้ากับเสียงภายในของเราและภูมิปัญญาที่สูงกว่าความเงียบนั้นยังเกี่ยวข้องกับการฟังจักรวาลและสัญญาณที่มันได้แสดงออกมา ด้วยความนิ่งและการใส่ใจเราจะสามารถรับรู้ถึงเหตุบังเอิญประจวบเหมาะได้มากยิ่งขึ้นการกระตุ้นเตือนด้วยสัญชาตญาณและข้อความอันละเอียดอ่อนที่นำทางเราไปบนเส้นทางของการตระหนักรู้ที่เพิ่มมากขึ้นนี้ช่วยให้เราสามารถปรับการกระทำและคำพูดของเราให้สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของจักรวาลอันจะเสริมสร้างชีวิตที่กลมกลืนและเติมเต็มมากยิ่งขึ้น ภาษาแห่งความเป็นไปได้ เมื่อเราพูดภาษาแห่งความเป็นไปได้เราได้เปิดตัวเองไปสู่โอกาสและศักยภาพใหม่ๆสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการใช้ถ้อยคำและวลีที่สะท้อนถึงการมองโลกในแง่ดีและมุ่งเน้นไปยังการเติบโตที่เปิดกว้าง แทนที่จะจดจ่อไปยังข้อจำกัดแต่เราได้เน้นถึงศักยภาพและโอกาส การปรับมุมมองให้เป็นไปในเชิงบวกนั้นเป็นเทคนิคที่ทรงพลังในภาษาแห่งความเป็นไปได้ ด้วยการเลือกปรับมุมมองในสถานการณ์ต่างๆในแง่บวกเราได้ปรับเปลี่ยนการรับรู้ของเราและเปิดตัวเองไปสู่การแก้ไขปัญหาและโอกาสต่างๆในรูปแบบใหม่ตัวอย่างเช่นแทนที่จะพูดว่าฉันทำไม่ได้เราอาจพูดว่าฉันกำลังเรียนรู้และเติบโตผ่านความท้าทายนี้ สำหรับวิสัยทัศน์นั้นเกี่ยวข้องกับการสร้างภาพในจิตใจของอนาคตที่เราปรารถนาและพูดราวกับว่ามันกำลังเกิดขึ้นมาแล้ว การปฏิบัตินี้สามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นด้วยการใช้ถ้อยคำย้ำจิตที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของเรา ตัวอย่างเช่น ฉันประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจของตัวเอง หรือฉันใช้ชีวิตอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์และมีความสุข การพูดถึงวิสัยทัศน์ของเราในการดำรงอยู่เป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นและสร้างความสอดคล้องต่อพลังงานและเป้าหมายของเราด้วย ภาษาของความเป็นไปได้ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเราเองแต่ยังเพื่อคนรอบข้างอีกด้วย การให้กำลังใจและการสนับสนุนผู้อื่นด้วยคำพูดของความเป็นไปได้เป็นการที่เราได้สร้างสภาพแวดล้อมที่เสริมพลังและเป็นไปในเชิงบวกการมองโลกในแง่ดีแบบองค์รวมสามารถขยายพลังงานของความเป็นไปได้อันนำไปสู่ความยิ่งใหญ่และความสำเร็จร่วมกัน รวมทั้งการฝึกฝนการยอมจำนน การยอมจำนนเป็นศิลปะของการพูดกับจักรวาลมันเกี่ยวข้องกับการละวางการควบคุมและไว้วางใจในเวลาอันศักดิ์สิทธิ์และภูมิปัญญาแห่งจักรวาล การพูดถ้อยคำที่ยอมจำนนเช่น ฉันเชื่อถือในกระบวนการ หรือฉันปลดปล่อยความต้องการที่จะควบคุม สอดคล้องกับตัวเรากับความลื่นไหลของชีวิต อันจะเปิดเผยตัวเราไปสู่โอกาสและคำอวยพรที่ไม่คาดฝัน การไว้วางใจในจักรวาลต้องอาศัยศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น และความเชื่อที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุและผล ความศรัทธานี้สามารถปลูกฝังด้วยการใช้คำพูดย้ำจิต และการเตือนใจอย่างสม่ำเสมอว่า จักรวาลนั้นมีสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราอยู่เสมอ ด้วยการใช้คำพูดที่ไว้วางใจและการยอมจำนน เราได้ปลดปล่อยการต่อต้าน และสร้างพื้นที่สำหรับปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้น การยึดติดกับผลลัพธ์สามารถก่อให้เกิดความตึงเครียด และปิดกั้นการไหลของเวทมนต์แห่งจักรวาล ด้วยการปลดปล่อยการยึดติด และการพูดอย่างเปิดกว้างต่อความเป็นไปได้ต่างๆ เราได้ปรับตัวเองให้สอดคล้องกับกระแสแห่งชีวิตตามธรรมชาติ คำพูดเช่น ฉันเปิดกว้างต่อทุกสิ่งที่เข้ามา หรือฉันเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจะเปิดเผยออกมา ช่วยเสริมกรอบความคิดดังกล่าว ความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตามธรรมชาติ และการโอบรับมันก็สามารถสร้างความเป็นอิสระได้ การพูดถ้อยคำที่เป็นการยอมรับและเปิดกว้างต่อสิ่งที่ไม่รู้จักเช่น ฉันยอมรับความลึกลับของชีวิต หรือฉันมีสันติสุขกับความไม่แน่นอน ช่วยให้เราสามารถสำรวจธรรมชาติของชีวิตที่คาดเดาไม่ได้ด้วยความสง่างามและความเชื่อมั่น บทบาทของความเงียบโดยเจตนา ความเงียบโดยเจตนานี้เป็นการฝึกที่จะหยุดชั่วครู่ก่อนที่จะพูดออกไป มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับการปรับปรุงคำพูดของเราให้สอดคล้องไปกับเวทมนต์แห่งจักรวาล โดยการใช้เวลาสักครู่ในความเงียบก่อนที่จะตอบหรือทำการตัดสินใจ เราได้สร้างพื้นที่สำหรับการไตร่ตรองและการเชื่อมต่อกับภูมิปัญญาภายในของเรากับจักรวาล การสื่อสารอย่างมีสติเกี่ยวข้องกับการอยู่กับปัจจุบันและเอาใจใส่ในปฏิสัมพันธ์ของเรา ด้วยการฝึกอยู่ในความเงียบอย่างตั้งใจ จะเป็นการรับรองว่าคำพูดของเราได้ผ่านการคิดมาอย่างรอบคอบและสอดคล้องกับเจตนารมณ์ที่แท้จริง การมีสตินี้ช่วยเพิ่มคุณภาพและการสื่อสารที่ส่งเสริมความเข้าใจและการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมากขึ้น การเงียบโดยเจตนายังเกี่ยวข้องกับการฟังเสียงภายในและปัญญาญาณด้วยการหยุดเพียงชั่วขณะและปรับตัวเองให้สอดคล้องกับคำชี้แนะภายใน เราสามารถพูดได้จากพื้นที่ของความถูกต้องและความสอดคล้องอีกด้วย การฝึกฝนจะช่วยเราเข้าถึงภูมิปัญญาแห่งจักรวาลและพูดถ้อยคำอันสะท้อนถึงความจริงสูงสุดของเรา ในความเงียบโดยเจตนาได้สร้างพื้นที่เพื่อให้ผู้อื่นได้แสดงตัวเองได้อย่างเต็มที่ ด้วยการหยุดเพียงชั่วครู่และฟังโดยไม่ขัดจังหวะ เราได้แสดงความเคารพและการเอาใจใส่ที่ส่งเสริมให้เกิดการเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง และมีความหมายมากขึ้น การปฏิบัตินี้ยังช่วยเราเข้าถึงภูมิปัญญาของจักรวาล และพูดถ้อยคำที่สะท้อนถึงสัจธรรมในระดับสูงสุด ศิลปะแห่งการฟัง การฟังนั้นเป็นส่วนสำคัญของการสื่อสารที่มักถูกมองข้าม การฟังอย่างลึกซึ้งเกี่ยวข้องกับการมีสมาธิอย่างเต็มที่กับผู้พูดโดยที่ไม่ขัดจังหวะ หรือตระเตรียมคำพูดที่จะคอยตอบโต้ ขณะที่อีกคนกำลังพูดอยู่ การปฏิบัติเช่นนี้ทำให้เกิดพื้นที่ของความเคารพและการเอาใจใส่ ทำให้เกิดการเชื่อมต่อและความเข้าใจที่ดีมากขึ้น การฟังจักรวาลเกี่ยวข้องกับการเอาใจใส่สัญญาณ ความบังเอิญประจวบเหมาะ และการสะกิดทางปัญญาญาณที่แนะนำเราบนเส้นทางด้วยการปลูกฝังการปฏิบัติ ซึ่งการฟังนี้ เราจะปรับจูนตัวเองให้สามารถรับสารที่ละเอียดอ่อนของจักรวาล อันจะเพิ่มขีดความสามารถในการปรับการกระทำและคำพูดของเราให้สอดคล้องกันอย่างไหลลื่น การฟังอย่างกระตือรือร้นในความสัมพันธ์ จะส่งเสริมความไว้วางใจและความเข้าใจ ด้วยการฟังคนอื่นๆอย่างแท้จริงนั้น เป็นสิ่งซึ่งแสดงให้เห็นว่าเราให้ความสำคัญกับมุมมองและประสบการณ์ของพวกเขา การปฏิบัตินี้ไม่เพียงแต่กระชับความสัมพันธ์ของเรา แต่ยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการสื่อสารด้วยการเอาใจใส่ และความเห็นอกเห็นใจ การฟังจากภายในเกี่ยวข้องกับการปรับให้เข้ากับความคิดของเราเอง ความรู้สึกและปัญญาญาณ ด้วยการฝึกฝนการฟังจากภายในอย่างสม่ำเสมอ เราสามารถเข้าใจความต้องการและอารมณ์ของเราได้ดียิ่งขึ้น ทำให้เราสามารถพูดและกระทำได้จากพื้นที่ของการเป็นตัวตนที่แท้จริง เวทมนต์ของคำพูดที่สอดคล้อง มันคือการเดินทางของการพูดแบบสอดคล้องกับจักรวาล เกี่ยวข้องกับความเข้าใจพลังแห่งคำพูด การพูดด้วยเจตนารมณ์ การฝึกฝนการสำนึกรู้คุณ และโอบรับความรักและความเงียบสงบ โดยการบูรณาการหลักการเหล่านี้เข้ากับชีวิตประจำวัน เราจะสามารถสร้างพลังงานที่สอดคล้องกับจักรวาล โดยเชื้อเชิญความมหัศจรรย์ให้เข้าสู่ความเป็นจริงของเรา เมื่อเราพูดถึงสิ่งที่สอดคล้องกับจักรวาล เราได้สัมผัสการเปลี่ยนแปลงอันล้ำลึกในชีวิตของตัวเอง ความสัมพันธ์ของเราจะพัฒนาขึ้น เป้าหมายของเราจะลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราจะดึงดูดประสบการณ์ในเชิงบวก และโอกาสต่างๆในแง่บวกมากขึ้น ความสอดคล้องนี้ได้ส่งเสริมความรู้สึกของความสามัคคีและการเติมเต็ม อันจะช่วยขยายความเป็นอยู่โดยรวมของเราให้ดียิ่งขึ้น การพูดให้สอดคล้องกับจักรวาล เป็นการปฏิบัติที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง จำเป็นต้องใช้การไตร่ตรองอย่างมีสติและความตั้งใจ ด้วยการไตร่ตรองประเมินคำพูดของตัวเองเป็นประจำ รวมทั้งใช้การพยายามอย่างมีสติเพื่อปรับปรุงคำพูดของตัวเอง ให้สอดคล้องกับสัจธรรมอันสูงสุด เราจะเป็นผู้สร้างผลกระทบที่ยั่งยืนต่อชีวิตและโลกรอบตัว การโอบรับความมหัศจรรย์ของคำพูดที่สอดคล้อง เกี่ยวข้องกับการไว้วางใจในพลังของคำพูดของเรา รวมทั้งความสามารถในการกำหนดความเป็นจริง โดยการพูดด้วยความตั้งใจ การสำนึกรู้คุณ ความรักและการมีสติ จะสามารถทำให้เราควบคุมความมหัศจรรย์ของจักรวาล และร่วมสร้างชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุข ความสุขและการเติมเต็ม ที่สุดแล้ววิธีที่เราพูดสามารถส่งอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อชีวิตและโลกรอบตัวเรา ด้วยความเข้าใจและการควบคุมพลังคำพูดของเรา เราจะปรับตัวเองให้สอดคล้องกับเวทมนต์ของจักรวาล อันจะช่วยเสริมสร้างความเป็นจริง ที่สะท้อนถึงแรงบันดาลใจอันสูงสุด และลึกซึ้งที่สุดของเรา ขอจงโอบรับพลังงานนี้ และพูดในโลกของความเป็นจริงด้วยเจตนารมณ์ การสำนึกรู้คุณ และความรัก ชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ หากชื่นชอบเนื้อหาประมาณนี้ สามารถกด Subscribe เพื่อมารับชมรับฟังสิ่งดีๆ เพื่อชีวิตของตัวคุณเองได้ในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ